กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ peacher bone channel โอเคนะครับผม เราก็ได้มาทำนี่แหละครับ ที่สัญญาไว้ นี่ เรามาทำไอ้นี่นะครับผม ชื่ออะไรนะ Bedwars นะครับ ผมก็ได้ แล้วนะครับ ก็รอสักแป๊บนะครับ รอไอ้นี่เซิร์ฟมันว่างก่อน ชิบ เซิร์ฟเนี่ยมันจะว่าง ไปเราไปเดินเล่นกันก่อนนะ ชึบชึบ ก็ตอนนี้ก็ถ่ายตอนเช้านะครับ ก็มีคนอาบน้ำอยู่ ก็ช่างมันนะครับผม โอเค มา มีว่างยัง เฮ้ย ถ้าเข้าไปใกล้เกินมันก็จะพังเนาะ คนเล่นอันนี้ก็จะ เดี๋ยว ไม่รู้นะครับ ก็เนี่ยนะครับถ้าเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ไว้ข้างล่างนะครับ เขียน IP กับอะไรไว้ข้างล่างให้ดูนะครับ ชื่อนะครับ เนี่ยแหละครับ แล้วก็จะมีเซิร์ฟอื่นให้เข้าด้วยนะครับ แค่ไปกดที่เขาตัวที่ จะเล่นนะครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยว ผมจะ ไอ้นี่ไว้พิมพ์ไว้ด้านล่างนะครับผม โอ้ย นานจัง นี่วิธีบั๊กชุดเอ้าโอ้บั๊กไม่ได้นี่หว่าข้ามนี่เดินไป แม่บั๊ก ฮัลโหลฮัลโหล ชิบ ดึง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  โอ้โห มันแหลกเหมือนเดิมครับ Minecraft เรา โอ้ย ว่างไม่มีเลย โว้ย เอ้า นี่แหละครับ เฮ้ย เซิร์ฟตรงกลางจะได้นะครับ เซิร์ฟตรงกลาง ตรงกลาง โอเค เราจะเล่น แบบไม่นานเท่าไหร่นะครับผม เราจะมาลองเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็จะทำเรื่อยๆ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 แล้วก็จะเป็น Bedwars แล้วก็จะอาจจะเป็น SkyWars ด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนั้น เหลือเซิร์ฟคริสต์มาสครับ ตรงกลางเห็นไหมครับ Bedwars เหลือเซิร์ฟไหนอีก เซิร์ฟที่มันเหลือ3คนนะครับ ต่อยไปด้วยดิมันได้อะไรเนี่ย เพราะมันวิ่งอยู่อะ มันได้อะไร โอ้ยเมื่อมองท้องฟ้าอย่าเฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ยมันไม่ได้อะไรสักหน่อย เดี๋ยวมันจะมีคำว่า loading มานะครับผม ก็รอสักแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เหลือสองเซิร์ฟแล้ว เย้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  ผมว่าอันกลางมันน่าจะจบก่อน เร็ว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 มันไม่มีเซิร์ฟว่างอุตส่าห์มีหลายเซิร์ฟแล้วมันเล่นกันนาน ก็ต้องรอหน่อยครับ อยู่นี่นี่โอ้ no โว้ อันนี้อันกลางน่าจะจบก่อน เฮ้ย เฮ้ย บินได้ไง บินหรือเราแหละ อู้นี่ไงเราบินได้ โอ้ยเฮ้ย VIP VIP จะมาเล่น เหลือสองสามเซิร์ฟแล้วครับ โอ้ยสบายเลย เฮ้ยเห็นเซิร์ฟนั้นได้แล้ว VIP เปล่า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 ถ้ามีคำว่าจอยก็เล่นได้ เฮ้ย อย่าบังเด้ โอ้ no oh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  no จอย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 เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ทันนะมันผลักอะ เฮ้ย จอยได้จอยได้เอ้า เต็มเลย เพิ่งเล่นนะอย่าโอ้ เล่นแล้ว แน่ โอ้ย แสงแถว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนที่ผมเข้าเซิร์ฟได้แล้วนะครับ เอาละครับ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ในนี่แล้วนะครับ นี่ก็คือเซิร์ฟนะครับ นี่ดูเลยนะ เอ้า โอเค เฮ้ย เราเอานี้ก่อนเฮ้ย นี่ไงที่นอน เอาอันนี้หนึ่งหนึ่งเหรอ เอ้าหนึ่งคนเหรอ เอ้าโอ้หนึ่งคนต่อหนึ่งเกาะเหรอ ทำไมเกาะมันเล็กจังอะ ไหนที่ผลิตเหล็กอะขอเหล็กหน่อยเอออยู่คนเดียวก็ดีละ จะได้ไม่มีใครมาแย่งเหล็ก แต่กลัวคือเราจะชนะ อุ้ยมีหลายสีด้วยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะทำแบบเราเลยนะครับผม จุบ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  บล็อกมาเยอะๆ บล็อกมาเยอะๆ โอเคเอาประมาณนี้ก่อนคุมที่นอน เฮ้ยบินไม่ได้ลืมไป โอเค โอเค แบบนี้แหละครับ นี่ เป็นไง เฟี้ยวฟ้าวเอาอีกชั้นหนึ่ง ชึบ ชึบไปชึบ นี่นะครับ เราต้องคุมที่นอนก่อน ชึบเอาหลายๆชั้นเลย แบบนี้ยังไม่พออย่ามันมาไอ้นี่เราได้ ไม่งั้นเดี๋ยวเรา ถ้าเรามันตีที่นอนเราแตก เราก็ออกจากเกมแล้วก็รอเริ่มใหม่เลยนะครับผม โอเค นี่ก็อย่างประมาณนี้แหละครับ อ๋อ NPC ไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้ได้ครับ ได้อยู่ ขุดบล็อกไม่ได้นี่หว่า ประมาณนี้แหละครับผม นี่ ขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้เลย ขึ้นไม่ได้ ทำไงดี ทำไงดี โอเค ผมจะทำที่ยืนเพิ่มแล้วกัน สัก นี่ นี่ก็พอ เพื่อเป็นทางขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ไปเก็บไอ้นี่ โอเค แลกนะ โอเคครับ เราไปแลกของกัน เฮ้ย ว้าว ซื้อไม่ได้ อ้าว โอ้ย ทำอะไรเนี่ย ขอซื้อหน่อย เอ้า เราจะซื้อยังไงเนี่ย โธ่ เราจะซื้อยังไง โอ้ยย่า โอ้ยย่า เอา โธ่ เออ อยากจะซื้อไงเนี่ย แม่ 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 จะซื้อไงดีครับผม มีที่นอนแล้วว่ะ อ้าว ย้อนไปอยู่ไหน อ้าว ค่อยแลกใหม่ นี่ไง นี่ อ๋อ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ เอาอันนี้มาคุมก่อน สักชุดหนึ่ง โอเค ประมาณนี้เลยครับ โอเค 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 บอยครับ เราควรจะไปแลกของกัน นี่ ต้องกันให้มิดชิด ช่างมันนะครับ มีไอ้นี่นะครับ ช่างมัน โอเค แลกของกัน อย่างแรกต้องเอาดาบเหล็กเนี่ยนะครับ ดีแล้ว แล้วก็มี เหลืออีก 7 อันก็น่าจะเอาที่ขุดนะครับ แล้วก็ต้องต่อบล็อกไปประมาณใช้เยอะหน่อย เพราะมันต้องไปตรงกลางแล้วก็มีไรสีสามารถสู้กันได้อย่างไร สุดยอดเลยครับ ว้าวรวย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 โอเค ประมาณนี้แหละ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย มันไปแล้ว มันไปแล้ว เราควรต่อไปตรงนั้นก่อน เพื่อที่จะไปเอาทองนะครับ โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะมารีวิวเล่นก่อนนะครับ เล่นเล่นเล่นก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม โอเค มาเลยเลยครับ จึ๊บ รู้สึกว่าบล็อกมันไม่พอ เร็ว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  ดาบอยู่ไหนพกดาบไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย มันมายัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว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  มันล่วงไปแล้ว ใช่ปะ มา ผมรอไฟกับมันอยู่ มา บ้านแตกแน่ ผมควรที่จะทุบของมันออก ไม่งั้นมันจะมาแย่งทองเรา ทองนายอยู่ไหน อ้าว ปิดทำไมอ่ะ เอาปิดทำไม เกะกะ อ้าว ทองได้แล้ว เฮ้ย ทอง อย่า มันได้แบบนี้สิครับผม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เฮ้ย อะไร อะไรของนาย อะไร นี่ เป็นไง ได้มาแล้วครับผม นี่ ถ้าอยากให้ผมเล่นมินิเกมอะไรต่อไปก็เม้นไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ว้าว ดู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  โอ้ย ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ โอเคครับ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe แล้วกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โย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  โย